สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เช้าวันนี้เข้ามาตัดผลนะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ซึ่งเป็นในรุ่นที่2ของปี นะครับ ก็ชุดแรกนะครับ รุ่นแรกก็กุมภามีนาเมษาก็จะ ของผมจะหมดในช่วงของพฤษภาก็หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในรุ่นที่2รุ่นที่2ก็บางต้นนะครับ เริ่มออกตั้งแต่กัน สิงหานะครับ สิงหาเนี่ยคือเราได้ตัดแล้วนะครับ ก็คือมิถุนากรกฎาสิงหาส่วนใหญ่ก็จะออกในเรื่องช่วงของสิงหากันยาตุลานะครับ เพราะว่า หลายต้นนะครับที่ยังเป็นลูกเล็กอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยช่อนั้นลูกใหญ่มากช่อใหญ่มากนะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นมาหลายรุ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และปีนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะครับ อากาศร้อน แล้งนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับที่ออกก่อนก็จะสุกแล้ว ครับส่วนนนต้นนู้นนะครับหนูช่อใหญ่มากเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีลูกเล็กอยู่นะครับ ก็หลายรุ่นส่วนต้นนี้นะครับ เป็นรุ่นเดียวกัน บางต้นถ้าเป็นรุ่นเดียวกันก็จะสุกพร้อมกันหมดทั้งต้นนะครับ ส่วน บางต้นที่ความสมบูรณ์แต่ละกิ่งไม่เท่ากันก็จะออกมาพร้อมกัน ต้นนี้นะครับจริงๆนะครับในช่วงของ กุมภามีนาเมษาเนี่ยติดลูกไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น รอบที่2ของปีนะครับของต้น เรา รู้ได้ยังไงครับเนี่ยเมื่อนี่ต้นนี้สุกแล้วนะครับเนี่ย ครั้งแรกนะตำแหน่งที่ผมตัด นะครับเพราะฉะนั้นสุกครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ตัดอย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็แตกแขนงพอตัดเสร็จมันก็แตกแขนงเป็นดอกเลยนะครับ สงสัยต้นนี้เยอะสมบูรณ์เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าแตกเราตัดแล้ว มันก็จะแตกแขนงเป็นลักษณะตัวนั้นก่อนเป็นกิ่งอย่างนั้นก่อนแล้วค่อยออกดอก แต่ตัวนี้นะครับพอเราตัดเสร็จนะครับ มันก็เป็นลูกเลย แล้วก็เป็นลูกตามกิ่ง นี่ครับตามโคนกิ่ง นะครับอุ๊บ <coughs> นี่ตัวนี้นะครับกิ่ง นี่กิ่งนี้นะครับ เป็นลูกขึ้นไปจน สุดปลายยอดนะครับ ปลายยอดก็มีลูก แต่ปลายยอดจะเป็นไม่เยอะ ถ้าออกที่กิ่งเยอะปลายยอดจะไม่เยอะนี่คือตามกิ่งตามลำต้น นี่รุ่น2ของปีเลยนะครับต้นนี้ ส่วนบางต้นที่รอบแรกไม่เป็นนะครับ ก็จะทยอยเป็น แต่ส่วนใหญ่นะครับ2 ถึง 3 ครั้งนะครับ คือบางครั้งในต้นเดียวเป็นตลอดทั้งปี เพราะว่าถ้ากิ่งเยอะเนี่ยบางกิ่งไม่ออก มันก็จะไปออกเรื่อยๆ นี่ครับสุกดำอย่างนี้ก็เช้านี้ก็มาตัดนะครับผม มันที่ผมบอกคือลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยมีศัตรูอยู่ไม่กี่ชนิด ช่วงออกดอกนะครับ ช่วงที่ออกดอกก็จะเจอในกลุ่มของผีเสื้อที่จะมาวางไข่ตั้งแต่ดอกบาน แล้วก็ลูกเล็กก็จะไข่อยู่ พอสุกมันก็จะเป็นหนอนอยู่ข้างใน นะครับ นั่นคือศัตรูตัวแรก ตัวที่2ในกลุ่มของ หนู กระรอกกระแตนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เจอหนูนะครับ ก็จะมาแทะกินแต่ความเสียหายของพวกนี้มันไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนกับพวกค้างคาวหรือแมลงวันทองที่ เอาไปทั้งช่อเอาไปทั้งสวนนะครับ พวกนี้ก็จะกัดกินนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แมงวันทองเจาะไม่ได้ค้างคาวนะครับจับ แล้วเอาไปไม่ได้นะครับ ยังไม่ค่อยเจอนะครับในกลุ่มของค้างคาว เดี๋ยวลงไปดูนะครับ การกัดกินนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของหนูกระรอกกระแต นี่นะครับ ช่อนี้ก็มีประมาณ4ลูก เม็ดเขาก็กินไปนิดนึงนี่นะครับ การ กัดแทะของสัตว์นะครับศัตรูที่เจอใน ผลที่สุกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกจะเป็นหนอนนะครับ ลูกเป็นหนอน เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนอนก็เกิดจากเนี่ยครับ ช่วงดอกบานเนี่ยครับ ดอกที่บานมีกลิ่นหอม มีทั้งมด มีทั้งแมลง มีทั้ง ตัวผึ้งตัวชันโรงนะครับ แล้วก็ศัตรูก็คือในกลุ่มของผีเสื้อ ผีเสื้อนี่มีหลากหลายชนิดนะครับ ถ้าผีเสื้อเยอะในแปลงไม่ใช่ดีนะครับ ระวังเรื่องของหนอนเลยนะครับ ดอกที่กำลังออกลักษณะอย่างนี้นะครับ ยังไม่มีปัญหา แต่จะมีปัญหาในเรื่องของดอกที่กำลังบาน แล้วก็เป็นลูกลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะมา ใช้ไว้ที่ขั้วนะครับหนอนก็จะอยู่ข้างในแล้วเริ่มเติบโตไปพร้อมกับลูก พอครบ 90 วันนะครับ ก็จะเป็นหนอนเน่าทันที นะครับเช้านี้ก็ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ รุ่นนี้ อันนี้ก็ 25 สิงหาประมาณนี้นะครับ ก็สุกอยู่2ต้น ก็มาตัดไปนะครับ เนี่ยต้นหนึ่งก็ได้เป็น10กว่ากิโลนะครับต้นนี้น่าจะเกิน10อยู่แล้ว นะครับ รุ่นนี้ก็เดี๋ยวไม่กี่วันนะครับนี่ จุดนี้ครับเดี๋ยวก็จะมาทยอยตัด นะครับ ก็รุ่น2ของปีเนี่ย เวลามันเป็นเนี่ยมันจะไม่เป็น พร้อมกันหมด มันจะทยอยเป็น นะครับ มันจะทยอยเป็นแล้วรุ่น2เนี่ยเราไม่บังคับเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดตาดอก ผมไม่ได้ ทำโคนไม่ได้ เข้าสู่กระบวนการทำผล แต่มันจะไหลออกมาเองนะครับ ดังนั้นก็คือมันเป็นปีละ2ครั้ง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ พยายามให้มันหมดพฤศจิกานะครับ เพื่อธันวาเนี่ยผมจะไปทำดอกเพื่อเอาช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าแล้งเนี่ยข้อดีก็คือผลมันจะหวานกรอบหวานมากนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนเยอะเนี่ย มันทำให้ลูกมัน ความหวานลดลงในชุดนี้ก็ อันนี้สิงหากันยาตุลาเนี่ยพวกนี้ก็จะอยู่พฤศจิกา นะครับ แต่พวกที่กำลังที่จะออกดอกยังไม่บานเนี่ยน่าจะติดไปปลายพฤศจิกาเลย นะครับก็มีตลอดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งเอาไว้นะครับ ถ้าเราตัดเราก็จะทักไป เพราะมันไม่ได้สุกพร้อมกันทั้งหมดทั้งสวนนะครับ ไม่ใช่ตัดครั้งละเป็น 40-50 กิโลเหมือนรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้ก็จะได้ประมาณ 10 กิโล 5 กิโลนะครับ เพราะแต่ละต้นสุกไม่พร้อมกัน นะครับ เนี่ยรุ่นนี้นะครับไม่กี่วันนี่ครับเริ่มทยอยแล้วทยอยสุกแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็มาตัดนะครับ ผลแล้วก็พามาดูว่าผลที่สุกจัดมีศัตรูอะไรบ้างนะครับ โอเคครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ